สู้ไม่ถอยพัฒนาตนเอง ลบคำครหา แฟนคลับคัดค้าน ปูเป้ เกศรินทร์ฝีมือสู้นางเอกร่วมช่องไม่ได้ ตัวประกอบยังเล่นดีกว่าจากกรณีที่นางเอกสาวปูเป้ เกศรินทร์เจอคอมเมนต์หนักเกี่ยวกับหน้าตาและการแสดงแถมลามไปถึงผู้จัดละครจนเจ้าตัวทนไม่ไหวออกมาตอบโต้จนเกิดประเด็นดราม่าตามที่เสนอข่าวไปแล้วล่าสุดปูเป้ เกศรินทร์และผู้จัดละครเดินสายมาโปรโมทละครจึงไม่พลาดที่จะสอบถามถึงกระแสดราม่าร้อนๆดังกล่าวดราม่าถล่มไม่สวยเล่นไม่ดีปูเป้หนูเป็นคนเซนซิทีฟและรู้จุดบกพร่องของตัวเองอยู่แล้วในเรื่องของรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ควรจะพัฒนาให้มากกว่านี้ก่อนอื่นหนูต้องขอโทษจริงๆที่พิมพ์ลงไปเร็วโดยไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนบางคำหนูอาจจะไม่น่ารักหรือว่าทำให้ใครหลายคนไม่สบายใจหนูขอโทษค่ะเพราะหนูก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าหนูก็เสียใจและมีความรู้สึกเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้ว่าหนูคนเดียวแต่มันกระทบทั้งผู้จัดละครพี่เปรี้ยวพี่เข้มพี่มุกพี่มิกแล้วทุกคนเขามีส่วนในการช่วยเหลือดูแลและประคับประคองจิตใจหนูระหว่างการถ่ายทำมาตลอดทุกคนคือคนที่หนูรักทั้งหมดเลยพอเกิดมีการว่าแบบนี้ขึ้นมาก็รู้สึกไม่ดีหนูเลยอธิบายบอกเขาไปว่ากว่าหนูจะถ่ายทำจบทั้งเรื่องหนูผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วเราก็ตั้งใจอยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้เพื่อสมกับที่คนดูรอคอยตลอดมาหลังจากโซเวรีแล้วระหว่างถ่ายเราก็กดดันมากแล้วอะพอมาเจอคอมเมนต์ที่เหมือนมันยิ่งกระทบจิตใจเราเยอะแล้วหนูก็ห้ามใจไม่ทันเลยพิมพ์ต่อไปอันนี้ต้องขอโทษด้วยค่ะถ้าหากว่าคำไหนที่มันดูออกมาไม่ดีเคยท้อจนรู้สึกอยากออกจากวงการไหมปูเป้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องออกจากตรงนี้แต่แค่คิดว่าจะทำยังไงให้ไปต่อได้ตรงไหนที่เป็นจุดด้อยก็จะพัฒนาตัวเองและจะทำให้มันเร็วที่สุดแต่ที่หนูสะเทือนใจเพราะหลายคนไม่ได้รู้ว่าพี่ๆที่อยู่กับหนูเขาเป็นยังไงคำที่พูดว่าเคยเห็นว่าผู้จัดละครพี่มุกพี่เข้มพี่เปรี้ยวพี่มิกคอยช่วยดูแลนี่ได้แค่นี้หรอเจ็บมากๆเลยค่ะแต่เราก็สู้อะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครเลือกเกิดได้หรอกแต่เราเลือกได้ที่จะพัฒนาเลือกที่จะสู้เลือกที่จะเป็นได้ค่ะในส่วนของผู้จัดพอนางเอกของเราเจอแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างผู้จัดละครคือจริงๆน้องโดนตั้งแต่เปิดกล้องแล้วมั้งตั้งแต่ที่ละครยังไม่ออนแต่ในฐานะที่ผู้จัดละครทำตัวเป็นคนกลางและเป็นคนดูและฟังคอมเมนต์จากหลายๆคนมันก็มีจุดที่ตรงและใช่อย่างที่คนอื่นเขามองคือมันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายแต่เขาก็พัฒนาตัวเองแต่ถามในมุมของผู้จัดละครวันแรกที่ได้เด็กคนนี้มาเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากมันมีจุดระหว่างทางที่เหมือนถอดใจกับเขาก็มีไม่ใช่ไม่มี